อำเภอเมืองระยอง
ที่บริเวณแปลงเกษตรที่ทำการกำนันตำบลหนองไร่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองไร่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในการเปิดโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และกิจกรรมพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ภายใต้แนวคิดรวมพลังอช สานต่อศาสตร์พระราชาพัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืน เนื่องในโอกาสครบรอบ 52 ปี กรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งได้จัดโดยพัฒนาชุมชนจังหวัดระยอง ภายในงานมีกิจกรรมมอบประกาศเกียรติคุณ ให้ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ดีเด่นจำนวน 16 คน พิธีลงนาม MOU ความร่วมมือในการพัฒนาขับเคลื่อน พื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กิจกรรมปลูกต้นไม้ และกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ด้วย โดยนายพิษ นันทภูลพิพัฒน์พัฒนาการจังหวัดระยองกล่าวว่า วันที่ 28 มกราคมของทุกปี เป็นวันครบรอบปีที่ 52 ของกรมการพัฒนาชุมชน และได้ให้ทุกจังหวัดดำเนินการ โดยโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนภายใต้แนวคิด รวมพลังอช สานต่อศาสตร์พระราชา พัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืน โดยมอบให้อช เป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมยกระดับคุณภาพชีวิตครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปท.โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินการแก้ไขปัญหา และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนหมู่บ้านต่อไป
ครับผม
อันนี้น้ำ